พี่น้องครับเมื่อวานนี้นั้นนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้เดินทางไปยังทำเนียบรัฐบาลเลยครับซึ่งถือเป็นการเข้าปฏิบัติหน้าที่ที่ตึกไทยคู่ฟ้าอย่างเป็นทางการในวันแรกแล้วทันทีที่ไปถึงนายกรัฐมนตรีก็ได้ขึ้นไปยังห้องทำงานเลยครับแล้วก็ได้ทำการสักการะพระพุทธรูปที่อยู่ในห้องทำงานจากนั้นแล้วนายกรัฐมนตรีก็ได้ลงจากตึกไทยคู่ฟ้าเพื่อไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำทำเนียบรัฐบาลศาลพระภูมิเจ้าที่ศาลตายายเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนเดินทางกลับขึ้นตึกไทยคู่ฟ้าสำหรับพระพุทธรูปที่ท่านนายกรัฐมนตรีอัญเชิญมาไว้ที่ห้องทำงานบนตึกไทยคู่ฟ้าก็ประกอบไปด้วยหลวงพ่อพระพุทธโสธรพระพุทธชินราชพระพุทธสิริไตรรัตน์ซึ่งเป็นพระที่นายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีสร้างไว้ที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเลยครับโดยพระพุทธสิริไตรรัตน์นั้นจะนำมาตั้งไว้บนโต๊ะทำงานของนายกรัฐมนตรีกันด้วยและเมื่อวานนี้ก็เป็นฤกษ์งามยามดีแล้วครับตรงกับวันอธิบดีวันธงชัยซึ่งถือเป็นวันฤกษ์ดีในการเริ่มต้นทำกิจการต่างๆหรือทำพิธีมงคลต่างๆเหมาะสำหรับเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆหรือทำกิจกรรมที่ต้องการความสำเร็จอย่างสูงสุดเลยทีเดียวอีกทั้งยังเหมาะสำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงอำนาจการปกครองและการบริหารนั่นเองครับพี่น้อง